ที่มึงบอกว่าห้านาทีจบนี่คือห้านาทีจบนี่คือแพ้ใช่ไหมฮะ
แพ้ก็ได้ถ้าเกิดเราสู้เขาไม่ได้ก็งั้น
พ่อตายกูเล่น support นะ
มาดิวะกูเล่นหนึ่งสู้นะชนะอยู่แล้วกูเล่นไปสู้อะ
ถ้ากูเล่น support นะกูเล่นซิปไปสัตว์กูจะเอามึงพาไปตายให้หมดเลยไอ้เหี้ยนี่กาลิน่าวงการขยะ <laughs> ไอ้เหี้ย ตรงดีตรงดีชอบชอบชอบ เอาไปเล่นหนึ่งนิ้วโป้งตีนนั่นแหละตรงดีกูชอบมากกูอยากจะตั้งชื่อมันนั้นกันนะ แต่กูกลัวกูอาจจะไม่ได้กลับมาไอ้เหี้ย
มันใส่ประเทศไงแต่เราจริงไงเราได้จริง
<laughs> skin สวยจัง skin ใคร skin ใครวะ เอ้า เปิดมาก็เอาซะแล้วเฮ้ย แหมมึงให้ Facebook อย่างนี้กูเข้าไปสแปมได้ไหมกูหมั่นไส้
อืมไอ้เรื่องมากเนี่ย
ช่วยป่าไง
ไอ้เหี้ยไม่ดูเลยมากี่ตัว
เขาสงสารป่าไงไอ้เหี้ยคนรักป่า จอค้าง
จบ
ทุบแม่งเลยเชื่อกู ทุบง่ายสุด เออดีแล้วถ้ามึงไม่เอา skin อาซึนะมาไอ้เหี้ย กูกูว่าถ้ามึงเอามามึงอาจจะโดนฝั่งนู้นด่ากันแต่สวยแต่ skin ไอ้สัตว์มึงรู้จักปะฮะปลวกไอ้สัตว์ปลวกแทะบ้านอะ
อืม
ห้านาทียังไม่ถึงห้านาทีกูก็ตีอะ โถเอ้ยโถรั่ว
อ่ะ กูไม่ มันไม่ดีไงกูนะ
อุ้ยเหี้ยพ่องตายสัตว์
ไม่ได้ไม่เย็น
มัน damage วัวตายควายล้มด้วยไอ้เหี้ย
อยู่ได้ยังไงลาลือ ระยะไม่โคตรไกลเลยนะแต่ดึงกูโดน
ห้านาทีแล้ววะห้านาทีรถยังไม่โผล่ พ่องตายเหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์
เร็ว
ใครเล่นป่าวะ บัส ขอร้องไม่เอา ขอร้องอย่า มึงไม่ได้แบกขอร้องอย่าขอร้องเฮ้ยเหี้ย โอ้เกือบมึงไอ้เหี้ย แล้วจะออกไปทำไม
โอ้ไม่ต้องงง โอ้เอวมึงก็ผิวเกินเหี้ย
เฮ้ยไม่เคลียร์ไล่กูหน่อยเหรอแรด โอ้แรด ใจไม้ไส้ละกรรมจัง นั่นแน่ นั่นแน่ มึงมาให้กูดันล่างกูดันบนก็ได้กูดันบนแล้วเจกันล่างกูหน่อย
กู กูไปไหนกันไอ้เหี้ยกูตาย กูอยู่กลางเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ จะเข้าไปทำไมไม่เอาดิยื้อไว้ดิ
โอ้โหเมื่อวานเรียกเป็นอะไรอยู่ในป้อมอ่ะยืนยิงในป้อมไอ้นั่น ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเห็นนะลิกเตอร์ไอ้สัตว์ กูไม่ได้ตาบอดนะไอ้เหี้ย
เออเนี่ยตีพิกเตอร์โถดิโอ้โห ทำไมแล้วกูก็แล้วได้เขาเป็นคนละอย่างอะไรวะ เอาว่า ดูแบบเออจำได้เหรอโอ้โหไปช่วย
เอ้า
ได้ยังไง
ไม่ไปทำไมวะนะคนเดียวซะด้วย สวย
ไม่โดน
เออน่ะยื้อกันงั้นแน่ยื้อกันงั้นแน่เออนั่นแน่
เฮ้ยบวช
แวบ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ้ออ้อ ขอร้องละขอร้องละ
อ้าวเหี้ยแล้วมึงจะกูต้องเลิกทำไมวะเนี่ยเหี้ยกูเรื่องงงชีวิตกูไอ้เหี้ย
มาหาใครอ่ะ
โง่วัชรา จะดูกระดาษโอ้โหเหี้ยโถโลกมันมันปุ๊บแบบเหี้ย อุ้ย เดี๋ยว ตัว
จ้าตายหาสักทีไอ้เหี้ยจุกตั้งนานไม่มีใครมาช่วย
กูต้องกูไม่ได้
ดีแต่ไปด่าคนอื่น เงียบปากไป ไปไปไหนก็ไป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 
กูโดนปวนปากนะนี่
ไปไหนก็ไปไป ไปไหนก็ไปมึงไงไอ้เหี้ยกูบล็อกแม่งเลยสัตว์รำคาญ
เหี้ยวะ
กูไม่กันมีปัญหาอะไรปะฮะ แลเหี้ยอะไรออกนี่นะ
อ่ะฮิลิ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 
สัตว์แม่งไปนู่นหมดเลย จะเข้าไปไงวะ เอาชิบหายแล้วไม่มีล้างสถานะอีกมึง
ยา ยาโอ้โห
โอ้ยเหี้ยแม่งโอ้ตีไม่โดนไอสัตว์
ว่า ชูพิษ
เฮ้ยไม่เอาดินายนายปากดีกันไปแล้วนายไปไหนก็ไปไป
เอาโว้ยโมโง่
บล็อกอีกคนนี่อ่ะ บล็อกอีกคนบล็อกอีกคนบล็อก
โอ้ไอ้เหี้ยประกอบด้วยเหรอ
ไปไปไหนก็ไป
โอ้โห
ไปไหนก็ไปรีแลกไอสัตว์ไอดาซี่ไอเหี้ยพูดมากดีนักไอเหี้ยนี่บล็อกแม่งเลย
เหี้ยกูบอก อ้าว เดี๋ยวบอกเบิกได้เดี๋ยวพอละ ถ้ามองเรากำลังจะระเบิด
สวัสดีครับ ผมไม่เข้าใจจริงๆเลย ท่านสมาชิก วันพระจะรู้หีวันเจ้าจะรู้หี